ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ที่ติดตามช่องใบบุญชาแนลเนาะครับผม
ครับผม
เอามือนี้เข้ามาอยู่กับพ่อกล้วยพ่อไก่เนาะครับ
ครับผม
เอาคุณพ่อสวัสดีครับผม
สวัสดีครับเอา
เอามาอีกแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
มาอีกแล้ว เอาห่างหายไปเมื่อสองเมื่อ
ครับ
หาคุ้ยหาอย่างมาให้หมูเจ้าอยู่เด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
เอาเมื่อในวันที่สิบห้ากรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก อี พี ที่เจ็ดสิบห้า
อี พี ที่เจ็ดสิบห้าแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
แมนก่อนเอื้อนขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี ก่อน
ครับ
สองตัวที่ลงงวดก่อนนั่นละ แม่น้อยเด้อ
ครับ
แม่น้อยอำเภอนาด้วงจังหวัดเลยมาเอานาคอก มาเล่นกับพ่อใหญ่ไก่เหมือนกันนะว่าท่านว่า ได้ไปจัดการไปได้สองตัวสามหัวใจไปนาด้วงจังหวัดเลย
อืมครับ
เอาขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อแม่น้อย
ครับมันหมานเนาะออกลูกออกเต้าเป็นตัวแม่เด้อครับผม
<coughs> เอาเพิ่น แมน แมนจัดทรงเรียบร้อยเด้อ
ครับ
แล้วก็เมื่อนี่อีพ่อประคอง มาเอานาคอกนารักอีกหนึ่งตัวตัวเด้อ
ครับ
เอาพอไก่ขอเวลาอีกสามมื้อเด้อ เพิ่นเฮ็ดคอกก่อน
อืม ครับ
อ่า
เอฟซี เนาะ
อยู่อำเภอยางยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์
ครับ
อยู่ใกล้บ้านใกล้เลื่อนเคียง
อืมบ้านใกล้เรือนเคียงกัน
<laughs> แม่นเพิ่นเป็นเอฟ
อ่า
ซี พญายไก่เพิ่นก็เลยมาเล่นนาคอกกับลูกไส้เพิ่น
ครับ ครับ
จัดการเอาแม่ท้องไปเอาขอบบุญขอบคุณหลายๆคำคำคุณคุณทุกคน เอา เมื่อนี้มีนำเสนอ เมื่อนี้มีนำเสนอสองตัวเด้อ
ครับ
ซื้อหนึ่งได้สองหนึ่งตัว แล้วก็ แม่นางตัวหนึ่ง
อืมเป็นแม่แม่สาวหน่อยเนาะ
แมนเป็นแม่สาวน้อย
อ่าเอฟซีผู้ใดที่ถามหาไว้เด้อพี่น้องเด้อ
แมน
ครับผมเป็นแม่สาวหน่อยอีกแม่หนึ่งเนาะ
ครับ
เอาแม่นี่เป็นอะไรพ่อ
เอา แม่แรกก่อน
สถานะเพิ่น ครับ
แม่แรกความสูงร้อยสี่สิบบวกลบ สถานะ ท้องเด้อ
ครับโอ้ส่วนสูงหนึ่งร้อยสี่สิบเนาะสี่สิบบวกลบไปเนาะพ่อเนาะ
แมน
อืมสถานะเพิ่นเป็นไงพ่อ
ท้องกับบิ๊กบอส
โอ้ทองกับพอบิ๊กบอสเด้อ
มา เอามาบิ๊กบอส
เอาบิ๊กบอสเอกสารมีเนาะพ่อเนาะ
ฮ่าฮ่าฮ่า อ่ะได้เจ็ดเดือน พี่น้อง บิ๊กบอส
เอาพ่อเอาเอาย้ำไปต้องตามครับพอดีขึ้นหน้าจอพอดี
โอเตอ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยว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 เพิ่นแจหยาไปเพิ่นหิวหยาเดี๋ยวเดี๋ยวอีพออันนั้นก็ให้เพิ่นเบิ่งกัน
ได้ อืมเอาลงตามอีกจังน้อยพ่อใบเพิ่นเออ
อ่ะ เออเอาบิ๊กบอสเด้อ
ครับกับพอบิ๊กบอสเนาะครับเนาะ
เอา บิ๊กบอส พอเพิ่นนี่นี่เป็นพอบิ๊กอุทัยเด้อ
ครับ
แม่พิมยาดาโอ้ยมาสืบกล้วยมาสืบมวนให้แต่
อืม สายเลือดบิ๊กอุทัยเนาะพ่อเนาะ
แม่นพอพอบิ๊กบอสเป็นบิ๊กอุทัยกับแม่พิมยาดาเด้อ
ครับเอาพ่อเอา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 ใบเพิ่นหันหน้าไว้เนาะเนี่ยพ่อ
โอ้ อยู่อำเภอบ้านผืออุดรธานีเฮานี่ละเอา
อืมบิ๊กบอสนะครับเด้อ
บิ๊กบอส
อู้ตัวนี้ก็บ่ธรรมดาเด้อพี่น้องเด้อ
มันธรรมดาอ่ะ
ครับเป็นลูกที่ไหนของเพิ่นพ่อ
ลูกที่สามคาท้อง
เป็นลูกที่สามเด้อพี่น้องเอ้าเบิ่งหน้าตาครับผมมานี่
อ่ะเอาเก็บไว้เก็บไว้ เอามาเบิ่งหน้าตากล้วยไทยเฮาโอ้ยสายเพชรอุดรเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้
เบิ่งหน้าตาเพิ่นครับ ครับโอ้แม่นี่เป็นแม่สายเพชรอุดรเนาะ
แม่นเบิ่งเบิ่งเบิ่งอัตลักษณ์กล้วยไทยเฮาตาแต้ม
ตาแต้ม
แจมเจ้ากระจำเอ้า
ตาแต้มแก้มจ้ำเด้อพี่น้องเด้อเอาวงวงเขาพ่อ
เอาเอาเอาก้ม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 
เนี่ยพี่น้องเป็นวงเขา
โอ้บ่อยากก้มลงกล้วยเชือด
เอิ้นวงเขาอย่างไรนี่พี่น้อง
โอ้ยควน
เขาโตกันส่วนเนาะอ่าโตกันส่วนเขาเปิดกว้างดีพี่น้อง
ตกขั้นซ้อนงามเขาเปิดเบิ้ง
อ่าหัวหมอท่องครับผม
หัวบ่อท้องเบ้าตา
พี่น้องเบิ้งลำตัว
เบ้าตาสร้าง
เบิ้งลำตัวลำคิงเพิ่นพี่น้อง
เอาเจ็ดเดือนแล้วพี่น้องใส่เวลา
โอ้ ครับเบิ้งอ่องข้อบัดนี้พี่น้อง
สามสี่เดือนเขาก็ได้กินน้องกล้วยแล้วก็มีสมาชิกใหม่เพิ่มเด้อ
ครับข้อสองอ่องโอบกพร้าวใหญ่นะครับเด้อนี่เบิ้งกีบเล็บกีบเท้าพี่น้องกำไล้
เออ เอ ยเอาเอาเบิ้งรอบตัวเพิ่น
อ่าเบิ้งอู้ถุงขาพี่น้องเอ้ยขาวครับผมหุ่นกำไลเก่าทั้งหลังเลยพี่น้องเด้อ
อืม แมน
เนี่ยเป็นกล้วยที่ลำโตยาวมากครับผมเนี่ยเบิ้งเลยครับเนี่ยเอาพอจับ
แมน เล็บกับบ่ขี้บ่กายบ่เกินดอกพี่น้อง
ลำโตยาวเป็นโตอ่างไง้
โอ ยหลังเจ้ามาเปีเรียบเสพอยู่แต่เมียคำต้น
เบิ่งพี่น้องเบิ้งหุ่นเจ็ดเดือนแล้วเนาะพ่อเนาะ
เจ็ดเดือนเจ็ดเดือน
อ้าวพี่น้องเลย
พ่อใหญ่ไก่รับประกันให้ล้านเปอร์เซ็นต์คือเก่า
เบิ้งเลยพี่น้องครับ
เอาโอ้นางมาพุ่น
หุ่น
โอ้ยเบิ่งไหม
ขวางไรนี่พ่อขวางไรนี่ครับ
ข่อยข่อยบ่ได้จับยกไปได้นี่เบิ่งเบิ่งเบิ่งพุ่นนั่นให้ดูมือข่อย
เบิ้งนะพุ่น ป๊าด
เป็นไหนจะว่าบ่ได้จับยกเด้อ
ยกเบิดซะเลย ขวางพ่อขวางท่านี้ครับแบบนี้
เอาก็
เออ
หาแสงนี่ล่ะ
ขวางหาแสงหาแสงตะเวนครับผม้
เอ อโอ ยจับยกเงินยกคำให้ใจละอืม
จัดท่าวันนี้พ่อจัดท่าอีกปุ่นไม่เดี๋ยวพี่น้องเบิ้งคนยกครับ
โอ้พุ่น
ปุ่น
โอ้ยนกกล้วยเชิดดีเนาะ
เอาหันบางท้ายได้พ่อบัดนี้ครับ
เอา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 ละ ให้เพิ่นเบิ่งไทยละเนี่ยเอาเบิ่ง
โอ้ แม่ใหญ่เด้อพี่น้องเด้อเป็นแม่ที่ใหญ่มากเด้อพี่น้อง
โอ้
เบิ่งท้ายบางใหญ่ครับผมพี่น้อง
ยเบิ่งเบิ่ง พุ่น
ท้ายใหญ่ครับ
กดลงตะกี้ร้อยสี่สิบสองสี่สิบสามดิ
โอ้นี่คือเพิ่นม่านแก่แล้วเนาะ
พุ่นคอตีนเพิ่นกดลงแล้วเพิ่นหนักท้องเพิ่น
โอ้ขอเท้าเพิ่นก็กดลงแน่แล้วพี่น้อง
อ่าโอ้ย
เนี่ย ครับผม
หนังซุ่มหนังเย็นพี่น้องเป็นตะเลียงอยู่กล้วยตุน
เนี่ยเบิ่งเลยครับเอาเนี่ย
โอ้ เอา
เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งเอาเด้อครับดีงามพี่น้องเบิ่งเอาเด้อครับเด้ออ่า
เอา งามเพิ่นงามตัวอีกคือเก่า
งามเพิ่นงามตัวเอาพ่อขวางไรนี่ก็ได้พ่อ
สายเพชรอุดร
ขวางไรนี่เลยครับ
ฮะ ฮะ
จัดท่าเอาข้างล่างจังน้อยพ่อ
เอากิ๊ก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 
เอาอยู่อยู่เพิ่นขึ้นจังน้อยพ่อ
ฮะ
อยู่ขึ้นจังน้อยครับอยู่ขึ้น
โยโยคือจังเอาละถอยถอยสายประกวดบ่นี่
อยู่ขึ้นนี่ครับเพิ่นเหยียดครับ
เอาไปไปกิ๊ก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 
เออเอาพ่อแล้วบัดนี้พ่อเอา
เอา
เนี่ยพี่น้อง
เอาควายแม่นี่ ความสูงเพิ่นร้อยสี่สิบบวกลดลบสถานะ เพิ่นท้องกับบิ๊กบอสได้เจ็ดเดือน
ครับสถานะเพิ่นคือท้องแล้วเด้อพี่น้องเด้อเจ็ดเดือนแล้วครับ
แมนพญาไก่เปิดราคาให้พี่น้องต่อรองได้เด้อว่าเอาเบิด
ครับ
เก้าสิบเจ็ดคะแนน
เปิดไว้เก้าหมื่นเจ็ดพันบาทเด้อพี่น้องเด้อ
ซื้อหนึ่งได้สองพี่น้องเอ้ยเอา
พี่น้องลำโตยาว
แมน
เอิกใหญ่พี่น้องเอิกใหญ่
เป็นสายอ้างสายลึก
ครับ
ลึกกดลงมาคักแล้ว
เนี่ยพี่น้องเบิ่งเลยครับเชื่องเนาะพ่อเนาะ
ฝากผู้เฒ่าเลี้ยงไว้เด็กน้อย
เชื่องเบิ่งหางพี่น้องเบิ่งหางครับผมเนี่ยท้ายบักนาวตัดเลยพี่น้อง
ฝากเด็กน้อยผู้เฒ่าเลี้ยงก็ได้ฮะ
อ่าท้ายมะนาวตัดเนี่ยแหละพี่น้อง
นี่ละท้ายบักเน่าตัดพี่น้องหางก็โอเคไม่ใช่สอน เอาของฉันเด้อพี่น้องเด้อ
บุ้ยสายอ่างเอาพ่อเอา
ข่อยมีสองตัวให้ข่อยภาคสียาวๆจักหน่อยในเมื่อนี้
ครับ มักแต่หนาเขาเพิ่นนี่แหละพ่อเออหนาเขายังมางามแต่พี่น้องเบิ่งครับพุ่น
พุ่น อะจุงย่างพาบ้านว่าอยากอายคนดอกรุ่นนี่ไหม
พี่น้องเบิ่ง
ฮะ
เบิ่งเอาเด้อครับเบิ่งเอาเด้อเออ
อ่า เอา
นี่
โอ
ครับแม่ที่หนึ่ง้เนาะครับเนาะเอาครับแม่ที่สองครับบัดนี้
ถ่ายกะเกงมึงเนี่ย มามาเอาแม่นางพญาไก่หาแม่นางมาอีกแนวท่านว่างวดก้อนน่ะลูกเบิ่มกับลูกเก่าว่าอ้วย
<laughs> หูใหม่เนาะพ่อ
หูใหม่หูใหม่
ครับเอา
นี่
นี่มาอีกแล้วพี่น้องเด้อแม่สาวด้วยครับ
นี่แหละกะสิหูใหม่คือกันนี่ก็ได้
นี่
เอา มาแม่นาง
เอาจัดทายอีกน้อยพ่อ
เอ้ยอีหลายโอ้ยเสียงข่อยก็แบบเอาลาลาลาเนี่ยมาหาพอจักบาทเนี่ยพอหาเสียงโกโก้ซื้ออยู่
อีกน้อยนึงครับเดินหน้าเดินหน้าอีกน้อยนึง จอดครับบัดนี้จอดเอายุขาหลังขึ้นพ่อ
ตึ๊ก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 เออเอาเอาไป
อยู่ขาหลังขึ้นได้ไหมพ่อ
เออตึ๊ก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 
ขาหลังว่าท่านเหยียดปานใดครับ
เออเออเออ
ขาหน้าพ่อหยุดหยุดโอ้เลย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 
เลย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 ไปอีหลายยังไง เออ
เอาพอละเอาบัดนี้เอา
เอา เอาไป
ครับ
เอากล้วยแม่นี่ความสูงร้อยสามสิบสองบวกลบเด้อ
ร้อยสามสิบสองนะพ่อเนาะ
แม่นเป็นลูกของพยัคฆ์หยังก่อเอามาเอาใบมา
พยัคฆ์อีสานครับผม
บู๊ยนี่ล่ะผู้เฒ่าบ่
ครับผม
เบิ่งบ่แง่งใบพี่น้องเอ้ย
พยัคฆ์อีสานครับเด้อ
พยัคฆ์อีสาน
เนี่ยใบเกิดเพื่อน
เออของชูวิทย์ฟาร์ม
ครับ
เพื่อการพืชผลจังหวัดอุดรไออุบลราชธานีเฮานี่เด้อสสของสสชูวิทย์พยัคฆ์อีสานเบิ่งใบโลดพี่น้องนะ
ครับ อืมนี่เป็นใบเกิดเพื่อนเนาะ
<laughs> ใบเกิดเพิ่น
ครับแม่เพื่อนนี่เป็นสายได้พ่อแม่แม่ของอ่าตัวนี้ครับ
สายเพชรอุดร
เป็นสายเพชรอุดรสูงหลายปานใดพ่อแม่เพื่อนนี่
เดี๋ยวมุด สูงร้อยสี่สิบสาม
โอ้แม่เพื่อนนี่สูงอยู่ร้อยสี่สิบสามเลยพี่น้องเด้อ
โอ้ ยข่อยมาเปลี่ยนเข้าออกจังงามจังโก้
เนี่ย ครับผม
ว่าเบิ่งโลดเพิ่นเบิ่งเบิ่งเบิ่งผู้เฒ่าเพี้ยนใบโลดนี่
<laughs>
นี่ก็หมู่ข่อยสิย่านฝนเพราะหยังเบิ่งเนี่ยนี่
ครับนี่แหละถ้าถึกน้ำถึกฝนพี่น้องมันลอกครับใบมันลอก
แม่น ไล่กาจ๋าเลยนี่มันลอกออกข้าวเดียวดิพี่น้อง
ครับ ใบลอกโอ้พี่น้องท้ายหน้าตัดด้วยครับเด้อ
เอออุ้ยเบิ่งเนี่ย
ครับผม
เป็นไอ้ไอ้พยัคฆ์อีสานนี่เป็นพ่อเพิ่นเป็นใบยกเด้อ
โอ้สายใบยกเนาะ
แม่นแม่สอยเพชรเด้อ
ครับสายใบยกเด้อพี่น้อง ครับ
เป็นสายพ่อพ่อพ่อพยัคฆ์อีสานเป็นซื้อพ่อใบยกเด้อ
อืม ครับ
ของสสชูวิทย์เฮานี่ล่ะ
ครับ
มันก็งามอยู่ดอกพี่น้องเป็นผู้เฒ่าพวกนี้ถือกฟ้าถือกฝนถือกน้ำ
<laughs> ใบ ใบมันหลอกเลยพี่น้อง
ลอกก็มุข่อยสิย่านฝนนี่มันแม่นจังซี่ที่เดี๋ยวนี้
ครับ อายุเพิ่นเท่าใดพ่อ
ได้ได้สิบหกเดือน
สิบหกเดือนเลยพี่น้องกล้วยหน่อยสิบหกเดือนครับ
มาเบิ่งมาเบิ่งบาทนี่พอดีเลย
เนี่ยเบื้องหน้าตาพี่น้อง
โอ้ยหน้างาม
เนี่ยเบื้องข้างเขานี่เปิดเลยพี่น้องเขานี่เปิดออกเลยพี่น้อง
เบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่งหูบัดนี่
เนี่ยเบื้องหูพี่น้อง
เพชรข้างบ่บัดนี่
เนี่ยปลายหูหักปิดเลยพี่น้องได้
บู เมื่อข่อยข่อยบ่ได้พับเมื่อนี่นั่นเห็นบ่
โอ้ เนี่ยหูมันนี่ไปทางแม่เนาะพ่อเนาะ
เมื่อ
เออเพิ่นจะได้ทางแม่พี่น้องเพราะว่าแม่เพิ่นเป็นสายเพชรอุดร
ไม่ได้ไทยมั้ย เบิ่งเนี่ยไปภาพหักเขามาเลยไหม
เนี่ยพี่น้องเบิ่งครับ
โอ้
นี่เบื้องหน้าตาเพิ่นพี่น้องคุณ
ยฮะ
ปากบักง่ายพี่น้องปากง่ายครับมือหัวกระบาลครับเขาเปิดกว้างครับ
โอ้หน้าสวย บานเขาไง ปาดคุ้ยอย่างเบิ่งเนี่ยเบิ่งพับคัก
หูดิบิดพับเลยพี่น้อง
เบิ่งเนี่ยพับลงคักบ่หมู่เจ้าว่า
โอ้อะเบิ่งช่วงอกครับผมบัดนี้
เอา เอาเอาว่าตาแต้มเอามามา
เนี่ยพี่น้อง อ่องข้อขาวสองอ่องชัดเจนพี่น้องเบิ่งครับโอบข้าวนี่ย้อนเลยพี่น้องเนี่ย
เอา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  เอ อยืนให้เพิ่นเบิ่งดีๆนี่ล่ะเออ
โอบข้าวนี่ยังย้อนๆครับเบิ่งกีบเล็บเพิ่นพี่น้อง
เอา ค่อยสิบหกเดือนเด้อพี่น้องเด้อ
ครับกีบเล็บกำไรเก่าทั้งหลังเนาะพ่อเนาะ
อืม แม่น
ตาแต้มแก้มจ้ำบ่พ่อ
ใส่ใส่ลืมข้าวตัวผิดสุดตาแต้มอยู่เห็นบ่แต้มหลายปานใด
เออ เออตาแต้มกล้วยน้อยพ่อกล้วยน้อยเออ
ค่อยน้อยดิมันท่านได้ชัด
ครับ
ตาแต้มแก้มเจ้ากระจำก็มีน้ำมูอยู่
กล้วยน้อยกับว่าท่านชัดเจนปานใดครับ โอ้เอาพ่อเหยียดขาหลังคนจังน้อยนะครับ
เอาละละ
ขาหลังขางนี้จังน้อยนะครับ พี่น้องเบิ่งท่ายืนงามๆครับเออนี่แหละเอาบู๊พี่น้องเอ้ย
เอา เอาอุ้ย
เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ
ร้อยสามสองบวกลบเด้อพี่น้องเด้อ
เนี่ย ควายที่เป็นควายที่มีสายเลือดเนาะพ่อเนาะสายเลือดดีครับสายเลือดดี
ควายได้สิบหกเดือน มีสายเลือด
นี่
ใบแท้ใบ
ครับพยัคฆ์อีสาน
พยัคฆ์อีสาน
เนี่ยให้พี่น้องเบิ่งช่วงอกครับผมช่วงอกช่วงแข้ง
สายพ่อใบยก อู้หนาหนางามเนาะ
เนี่ยครับสันดังนี่คมครับคมดีหนาคม
หนาคม อืมเขาเปิดงามสวย
เนี่ย โตเป็นเหลี่ยมพี่น้องโตเป็นเหลี่ยม
นี่ละคอยมักแต่แนวอันหูคนเนี่ยโอ
<laughs> ปลายหูนี่บิดเลยนะครับเนาะเอาเดี๋ยวผมให้เบิ่งท้ายครับ
้ย ข้าก้อนอันอันคนฟ้อนเนาะ
ช่วงท้ายเพิ่นครับ
เอาเบิ่งเบิ่งเบิ่งสุซอกสุมุมขวนจอมกระจับงาม
พี่น้องเบิ่งครับท้ายนี้ยังสูงกว่าทั้งหน้าเนาะพ่อเนาะ
สูงอะไรมันกล้วยพันธุ์เทินในเบิดไงเนาะหางก็ถือว่าโอเคเนาะ
เนี่ยพี่น้องเบิ่งท้ายเบิ่ง ครับเงาหางนี่ใหญ่
อุ้ย
เนี่ยพี่น้องเบิ่งเงาหางครับ
อุ้ย
เงาหางบักใหญ่เลยครับ
อ่าอีหลายให้เพิ่นเบิ่งนะ
หางเงาท้ายใหญ่
เออเออเอาวนวนมาอีกละมาวนมาอีกอ่ะ
เนี่ย
กล้วยหน่อยอ่ะนะ
ส่วนสูงเท่าไหร่ก็พ่อร้อยเท่าไหร่ครับ
ร้อยสามสองบวกลบเด้อพี่น้องเด้อ
เอาขนาดอีกหน่อยนึงพ่อเอา
มาละมามา
จัดท้ายพี่น้องเพิ่นเบิ่งเอาจุดบัดนี้พ่อจุดเออนี่แหละป้าดพ่อพี่น้องเอ้ย
เอ๊บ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  เอา เอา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 
เอองามบ่งามพี่น้องเบิ่งเอาเด้อครับควายน้อยสิบหกเดือนเนาะพ่อเนาะ
แมนแมนแมน
เกิดจากแม่สายเพชรอุดรนะครับเด้อแม่เพิ่นนี่
สายเพชรอุบล
ร้อยสี่สิบสามเนาะความสูงเพิ่น
เมียมีมีมีไอ้ให้ว่าเสื้อสายดีเลยล่ะไป
อืมครับเนี่ย
เอาไปพัฒนาเอาไปนั่นต่อยอดต่อเด้อมือเจ้าเด้อพี่น้องเด้อ
เอา
เอาไอ้กล้วยแม่นี่พญายไก่สิเปิดคะแนนให้สี่สิบเก้าคะแนนเด้อ
เปิดไว้สี่หมื่นเก้าพันบาทเด้อพี่น้องเด้อสำหรับสายเลือดดีๆครับ
แมน ผู้ใดถามหาแม่นางบ่ได้พลาดหวังไปสองตัวนั่นก็เบิ้งเอาตัวตัวตัวนี้ไปพิจารณา
ครับ
เนาะ
พี่น้องเป็นกล้วยที่โค้งสร้างกระดูกใหญ่เนาะพ่อเนาะ
แมนมา
อืมเป็นกล้วยสีเหลืองสีเหลืองโอ้เหลืองอยู่พี่น้องครับ
มักมัก แต่ข่อยก็ยังมักอยู่ที่พี่น้องข่อยก็หากล้วยน้อยไว้แต่จิ้มใส่พ่อข่อยอยู่
เชื่องครับเชื่อง เชื่องครับเนี่ยที่สำคัญเลยพี่น้องเบิ่งกระดานกระดานเขา
มันรู้หูโอ้ยพุ่นก็คน
กระดานเขาโค่นเขานี่
ขนาดควายน้อยสิบก็เดียนนี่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 คนเขาใหญ่นี่เขาเอิ้น
โค่นเขาใหญ่ครับ
เอ้างามเพิ่นงามตัวอีกนี่ก็ได้
เขาใหญ่เอา คือว่าแหละเนาะงามเพิ่นงามโตครับผม
เออเออ แม่นแม่นแม่น
เออเดี๋ยวย่องไรกะทีว่า เอฟ ซี เอฟ ไอ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งเอาครับเนี่ย
แม่นแม่นแต่ว่าเหาเจ้ามีจักหน่อยเด้อ
เนี่ยพี่น้องถ่ายบักน้ำตัดด้วยครับเด้อ
อันนี้ว่า อืมเอาเอาควายผู้เฒ่าเลี้ยงพ่อซับนี่ละ
ปล่อยเลี้ยงปล่อยฝูงปล่อยนั่นพี่น้องอ่า
เอา เอา เอาไปพัฒนาต่อยอดเอาเด้อพี่น้องเด้อเอาเอาจันละเอา
สีอ้วน ครับ ผมสีอ้วนสีพี่ก็ขึ้นอยู่กับพี่น้องนะครับเด้อซื้อไปก็ให้พี่น้องไปบำรุงเนาะ
แมนอยู่กับ แมนอยู่กับการบริหารจัดการเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
เอออันเมื่อนี้ เอฟ ซี จังหวัดเลยเอาไปส่งแล้วเพิ่นมาพ่อกายเจ้าเรื่องเฟี้ยงให้ข่อยตีละว่าจังแต่เรื่องอีหลี
โง่ลืมเฟี้ยงให้เพิ่น
เอาปิกอัพไปว่าสิเอาเฟี้ยงไปให้ มาในจังในเรื่องข้าวเดี๋ยวอีเมียเจ้าตัวที่สามไปข่อยเอาเมาหกล้อไป <laughs> ขนเฟี้ยงไปเจ้าพร้อมข่อยบ่แพงเฟี้ยงจักเทียแต่ดอก
อืม ครับ
เออแต่ว่าข่อยอยากให้หมู่เจ้าเนี่ยคันเลี้ยงควายเอาเอาเฟือเอาเฟี้ยงเฮาเนี่ยแหละเออให้เพิ่นกินยามมื้อคืนเด้อ
ครับ
เออให้เพิ่นกินเพราะว่าเพิ่นเป็นสัตว์เคี้ยวเอี้ยง
เนาะเพิ่นจะได้ ครับแม่นเพิ่นสิเคี่ยวอยู่ตลอดเนาะครับเนาะ
แม่นเพิ่นสิแอนเอียกหญ้าออกมาแล้วก็มาผสมกันกับอันนั้นมันสิย่อยกลายเป็นโปรตีนเป็นน้ำกันเด้อ
ครับ
เอา
เอาพ่อฝากนะครับ
เอาขอบคุณหลายๆเด้อเมื่อนี่อันอันอันอีแม่เสา โอ้อีแม่น้อยเอออีแม่น้อยอยู่หน้าดวงจังหวัดเลยหรอกไก่พ่อประคองอยู่อำเภอย่างตลาดกาฬสินธุ์เฮาเอาให้คำคำคุณคุณทุกคน
ครับผม ครับ
ฝากช่องใบบุญชาแนลเด้อขอคุยพญายไก่
ครับ
แล้วก็น้ำเพจใบใบบุญใบยกฟาร์ม
ใบบุญใบหยกฟาร์มนะครับเลือทางเพจ Facebook เนาะครับเนาะ
แมน
เอาสำหรับคลิปนี้เขาก็บ่มีหยังหลายเนาะครับเนาะขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ